Part ที่ 2 The Thinker มุมมองความคิด ผู้เขียนได้พูดถึงโลกหลังโควิด ความท้าทายที่ประเทศไทยต้องเผชิญหลังจากนี้ที่เรียกกันว่า New Normal ไม่มีใครพยากรณ์ได้ถูกต้อง สิ่งที่แต่ละอาชีพได้เจอก็จะแตกต่างกันไป สรุปแบบสั้นๆได้ว่า ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมค่ะ โลกจะเหลือแค่ขุนกับเบี้ย จะไม่มีคนกลาง ขุนในที่นี้หมายถึงเจ้าของแพลตฟอร์ม ข้อมูลของคนทั่วโลกจะอยู่ที่เขาทั้งหมด เช่น Google Facebook Zoom และระบบออนไลน์ต่างๆ ซึ่งจะกินรวบทั้งหมด ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ก็จะตกเป็นเบี้ย ต้องพึ่งกลุ่มธุรกิจเหล่านี้ เช่น ขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ คนจะเปิดร้านหน้าร้านน้อยลง ห้างสรรพสินค้าจะขาดรายได้จากการเช่าพื้นที่ ซึ่งตอนนี้บางประเทศอย่างจีนกำลังพยายามดันตัวเองให้เป็นขุนอยู่ แต่ไทยเรายังไม่มีแพลตฟอร์มอันไหนที่เป็นของคนไทยเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็จะต้องตกเป็นเบี้ยต่อไปค่ะ รวมทั้งจะเกิดอุตสาหกรรมใหม่อย่าง AI Biotechnology ที่รวมด้านชีวะทางการแพทย์และ AI ไว้ด้วยกัน นอกจากนี้พฤติกรรมในอาชีพของคนก็จะเปลี่ยนไป จากเดิมองค์กรจะต้องมี IT พนักงานขายวิศวกร ต่อไปคนที่ทำ IT พนักงานขายและวิศวกรอาจจะเป็นคนเดียวกันได้ เพราะจาก Work from Home ที่ผ่านมาเห็นแล้วว่าบางคนทำงานได้เยอะกว่าเดิม และบางตำแหน่งอาจจะไม่จำเป็นในองค์กรก็ได้ค่ะ ต่อไปทุกประเทศจะต้องเตรียมรับมือกับการหยุดของ globalization ในด้านการลงทุน คือจะเกิดการลงทุนในประเทศของตัวเองมากขึ้น เพราะคนในประเทศตกงาน แม้ว่าลงทุนในประเทศตัวเองต้นทุนอาจจะแพงขึ้นจริง แต่ก็ยอมเพื่อช่วยคนของตัวเอง ซึ่งเป็นการเกิดใหม่ของ localization ไม่ว่าประเทศไหนจะต้องให้ทุกอย่างจบด้วยตัวเองในประเทศของตัวเองค่ะ หากว่าเราเอาไข่ใส่ในตะกร้าใบเดียวเกินไป เราจะเจ็บตัวได้ เช่นรายได้หลักของประเทศเรามาจากการท่องเที่ยวและการส่งออก พอนักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่เข้ามา และเราส่งออกสินค้าไม่ได้ GDP ของเราก็ติดลบ แต่กลับกันประเทศญี่ปุ่นไม่กระทบแบบเรา เพราะ GDP ของเขามาจากหลาย ๆ อย่าง การท่องเที่ยวเพียงแค่ 6% เท่านั้นเองค่ะ รวมถึงผู้เขียนยังได้พูดถึงเรื่องของชาตินิยมไว้ ว่าเราจำเป็นจะต้องสร้างค่านิยมให้มีความเป็นชาตินิยม ภูมิใจในความเป็นคนไทย ชื่นชมคนไทยด้วยกัน เปลี่ยนความเชื่อ เชื่อว่าคนไทยทำได้ ให้กำลังใจคนไทยด้วยกัน ดังนั้นประเทศไทยควรสั่งสมความเป็นชาตินิยมอ่อนๆ เพื่อเป็น localization ให้เราพึ่งพาตนเองได้ค่ะ ส่วนสุดท้ายของ part นี้ ผู้เขียนได้พูดถึงผู้นำกับเจ้านายว่าต่างกันยังไง คนเป็นเจ้านายอาจจะไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผู้นำที่ดีนะคะ ซึ่งผู้นำกับเจ้านายต่างกันตรงที่ผู้นำต้องมาจากการยอมรับของคนส่วนใหญ่ทั้งความคิด การประพฤติปฏิบัติ หรืออุดมการณ์ อย่างที่ 2 ผู้นำจะมีอำนาจ เจ้านายอาจจะมีอำนาจตามกฎหมายหรือการบังคับบัญชา แต่ผู้นำจะมีอำนาจที่สามารถโน้มน้าวใจให้ผู้อื่นทำตามได้ ดังนั้นความเป็นผู้นำจะยากกว่า ซึ่งต้องมีทักษะอื่นๆด้วยค่ะ การเป็นเจ้านายแล้วอยากเป็นผู้นำที่ดีต้องเริ่มจากอะไร ผู้เขียนได้แนะนำให้อ่านหนังสือชีวประวัติของผู้นำที่ดีค่ะ ซึ่งการอ่านหนังสือชีวประวัติของผู้นำที่ดีนี้ จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ หนังสือดีๆเล่มหนึ่งจะเปลี่ยนชีวิตเราได้เช่นกันค่ะ ซึ่งผู้เขียนได้พูดถึงหนังสือกับความสำเร็จ ผู้เขียนได้แนะนำหนังสือที่ชอบและแนะนำว่าคนที่เป็นผู้นำองค์กรหรือผู้นำทีมจำเป็นจะต้องอ่าน นั่นก็คือหนังสือเรื่อง Team of Rivals หนังสือเกี่ยวกับชีวประวัติของอับราฮัมลินคอล์นเขียนโดยดอริส เคิร์นกูดวิน ซึ่งสตีเวน สปิลเบิร์กได้ใช้เป็นพื้นฐานในการสร้างภาพยนตร์เรื่องลินคอล์นซึ่งเนื้อหาใจความสำคัญของหนังสือเล่มนี้นั่นก็คือ การเป็นผู้นำคนหลายระดับชั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ต้องผ่านการฝึกฝน จะห่วงแต่เอาใจคนไม่ได้ จะสู้กับศัตรูได้ต้องเด็ดขาด มีเป้าหมายชัดเจนก่อนค่ะ